โอ้โหแถวนี้บรรยากาศดีจังเลยเนี่ย
เนี่ยคันนี้มาแล้วนะครับ
แต่กลัวน้ำนะ หลับไปเพลอๆหลับปั๊บตื่นขึ้นมาน้ำท่วมขาอย่างเงี้ย
ไต่เข้ามารับถึงที่
โอเค ไปเลยครับ
ตอนนี้ยังไม่มานะ
ยังไม่มาอ๋อ
เมื่อวาน มาแล้ว
ครับ
ดูในแอปเมื่อวานไม่มีมา วันนี้ ก่อนเร็วนะ
โอเค เราถึงแล้วนะครับ โอ้ บรรยากาศดีมากครับ อือหือน้ำขึ้น
ไปพาไปเองไหมหรือว่าให้ลูกน้องไป อ่ะป๋าหนุ่มอยู่นี่
อ๋อขึ้นเรือตรงนี้ครับ
เรืออยู่ตรง นี้นั่งนี้
โอเค โอ้
มาแล้วครับ บ่าวเคน
นี่ไง
บ่าวเพชร
นี่หนุ่มอะไรนอนนี่เหรอ
นอนขออนุญาตตีตัวนอน
อ่ะ ตีตัวนอน
ไม่เอาหรือ
โอ้โหย
ครับวันนี้มานอนบนเรือครับ
ไม่ได้เดี๋ยวกูเอาน้ำเอาน้ำเค็มราดเลย
เปลี่ยนที่นอน
เดี๋ยวเราก็เตรียมของขึ้นเรือนะครับวันนี้ไปสปีดโบ๊ทครับ
เอามาเลยเอามาเลยเอาเรือขยับโอ้ ส่งตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้แล้ว
ค่าเรือเท่าไหร่นะเคน
ไต่ก็บอก 3,500 ครับ 3,500 เอ้ย 3,800 3,800 พูดผิด
38
3,800
ดีแล้ว35
<laughs> ลดราคาไตเลยนะเนี่ยโอ้โห
เอาละครับผมบ่าวเคนบ่าวเพชรแล้วก็บ่าวหนุ่มนะครับ
นี่ถ้าผมจะซื้อเรือสักลำมันก็ต้องมา
แล้วก็เสี่ยรวยนะครับเราสี่คนกำลังจะลงเรือลำนี้แล้วนะครับอันนี้เป็นเรือสปีดโบ๊ทของไต่ตองนะครับ
จ่ายค่าเช่ากัน
ท่าเรือบางปูเทศบาล110
นั่นตื่นหนึ่งก็ฟื้นแล้ว กินเอ็มร้อยก่อนไหมก่อนนอน
มีอะไรมาให้กินมั้งเนี่ย
มีเอ็มร้อยมีข้าวผัดกะเพรามีข้าวไข่ดาว
เสี่ยรวยนั่งอยู่ข้างในนะครับตอนนี้
ดบ
โดบไปก่อน
พอเมื่อคืนกินเมื่อคืนหนักไปหน่อย
ไปไหนมาครับเสี่ยเมื่อคืนนี้
ไป พาเด็กๆไปเที่ยวมา
โอ้โห
พาเด็กไปเฉย
โดนตัวแรกอินทรีแว้น
เออนี่เราเรียกอินทรีแว้นใช่ไหม
กับซาบิกิ ซาบิกิโอ้โหสุดยอดกินอะไรกินหางเอา
มันโดน
โดน
ขึ้นดูหน่อย
เกี่ยวหางเกี่ยวหาง
หางนะ
เกี่ยวหาง
ไม่ได้เกี่ยวปากนะเกี่ยวหาง
โอ้
ไม่รู้ปลาอะไรน่าเป็นอินทรีโอ้โหอินทรีจริงๆด้วย
ฮะเนื้อ
อินทรีไต่ได้แล้ว ยอด
ไอ้ตัวนี้มัน
สวยงามสวยงาม
หมุนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่วะ
นายกโชว์หน่อยครับผมโอ้ยสวยงามครับโอเคเลย อะไรเนี่ยปลาสีขน มาแล้วมาแล้วว้ายไม่ใช่เนี่ย
โอ้สีขนตัวใหญ่ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะเนี่ยสุดยอดเลยนะ
อันนี้ปลาสลาปะ
สีเสียดสีเสียด
สีเสียดโอเค มานี่มานี่มา
อันนี้ถ่าย
เอาเกมกดให้หน่อย
ฝีมือ พี่หนุ่มนะครับสุดยอดได้อินทรีตัวที่2แล้วนะครับอินทรีแวน
ซาบิกินะซาบิกินะ
เอาให้อยู่นะอย่าให้ขาดนะ
เกี่ยวหางแล้วหวะ
เอาเลย
เกี่ยวหาง
เกี่ยวหาง
อยู่หางนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เกี่ยวหาง
ใช้ช้อน
ไอ้ โอเค
เกี่ยวหาง
เกี่ยวหาง นะมาแล้วครับ อินทรีแวนอินทรีแวน แก้วแก้ว อินทรีแวนครับพี่น้องเรียบร้อย พี่นมเป็นไงพี่นม
ยอดอันนี้ของ
โอ้ ย
เพชรนะครับหนุ่มเพชรคนโก้
โอ้ยหลุด
หลุดอีกแล้วเฮ้ยกัดขา
โอ้ตัวใหญ่นะ
ตัว
ใช้เหยื่อขนาดไหนอ่ะ เหยื่อตัว
ไหนดูซิ ตัวนี้น่าจะ
ไซส์กำลังสวย
กำลังไซส์กำลังอร่อยเลยเนี่ย
นี่อินทรี
โอ
โอ
โอ้เปลี่ยนเห้ยื่อใหม่นี้ได้ผลเลยเนี่ย
ย
ผลงานบ่าวเพชรนะครับอินทรีอุ้ยเหยื
เออนี่เหยื่อ
จริงมัน
่อยาวเหมือนกันนะ
ไม่ต้องกินปากนี่หว่า
เออ
ใช้ได้นะเนี่ย
ก็บอกก็อยู่จังหวะ
ใช่ไหม
จังหวะจังหวะเห็นไหมโอเคหมด
ปลดกัน สุดยอดเลยอะ
ทิ้งลง เอาว่าลงครั้งแรกเลยนะตัวเนี้ย
เฮ้ย
เหยื่อตัวเนี้ย
ยอด ลงครั้งแรกได้ปลาเลยเว้ย
โอเค
โอ้ยพี่หนุ่มจิกข้างเรือครับงานจิกครับงานจิก
โอ้
อยู่ดีๆอินทรีวิ่งมา
ที่ข้างเรือปลาวิ่งผ่าน
ปลาวิ่งผ่านนะมันไม่ได้กินเหยื่อเลยเลย
อันนี้มันไม่ได้กินนี่มันวิ่งผ่านเนี่ยโอ้ยสุดยอดแล้ว
โอ้โหวันนี้ เทพเลยนะฮะ
ซาบิกิอันนี้เหยื่อซาบิกินะครับ
โอ้โหกินดีฮะเดี๋ยวนะพี่กิครับ
พี่เอาลงมาตรงนี้เดี๋ยวมันร่วง เห็นไหมเกือบไปแล้ว
โอ้ย เกือบล่วงแล้ว
เกือบแล้วอินทรีแหวนนะครับฝีมือพี่หนุ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเรียกว่าทางปลาผ่านวะ
เห็นไหม เป็นไปได้เป็นไปได้พี่หนุ่ม
ฝีมือจริง
อินทรีแหวนนะครับ
สังเกตดูตาด้วยนะ
ฝีมือ พี่หนุ่มหันหน้ามาหน่อยคู่กับปลา
ๆแค่ไหน
โอ้ยตัวใหญ่เลยเว้ย
เอาเจ้าของผลงานโชว์หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้
โอ้โห
อืม
เกี่ยวปากพอดีเลย
ไม่ได้ผลไว้เกี่ยวปากพอดี
อันนี้อะไรเนี่ยพี่หนุ่มได้เหรอ โอ้เพื่อนจับเลยเหรอไม่กลัว โอ้ยบ่าวเพชรได้อินทรีไซส์สวยเลยครับตัวนี้3 ขีด เฮ้ยกลัวมือว่ะ
ระวังระวัง
คืออย่างน้อยนี่ครึ่งโลไหม
อันนี้ cast เหรอ cast หรือ jig
ข้างแคทข้างเรือ
โอเคว่ะ
พี่โนมเป็นไงบ้างพี่โนม
โอ้โหวันนี้หมานมากเลยนะครับ
โอ้ยตกใจ
เคสล่ะ
โอ้หมานคนอื่นเขาหมานนะ
เอาติดอีกแล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเอาอีกแล้วเฮ้ย
เอาเลยนะ โอ้
เอาแล้วเว้ย
ให้หลุด
เฮ้ยเอา พลาดได้ไงเนี่ยพี่หนุ่มเนี่ย
ให้ตื่นเต้นเล่นฮะ
เตรียมตัว
วันนี้พี่หนุ่มรู้สึกว่าจะ โอ้โหหมานกว่าเพื่อนนะครับวันนี้ แต่ที่หมานกว่าพี่หนุ่มก็คือไตครับ
ไปสุดยอดเลยไปตอง
ไตต๋อง ไตต๋องได้เยอะกว่าเพื่อนเลยวันนี้
เอา
ได้แล้วได้แล้ว
ถ่าย
ไตต๋องเอาแล้วเอาแล้วครับ
เออ
สีขนครับวันนี้ บ่าวเคนครับสองตัวสองตัว
โอเค เอามั่งเอามั่ง
ซาบิกิ
ว้าฝีมือแท้วะ
สีขนเข้า
น่าจะเป็นช่วงสีขนเข้าปะวะ
น่าจะใช่พี่อินซีไม่เข้าแล้วอินซีมัน
หมดแล้วพี่หนุ่มไปเลย
โอเค
ครับ3 ตัวโลครับรุ่นนี้ครับ
ตัวใหญ่จะได้นะตัวนี้
พี่หนุ่ม
น้องเท่าไหร่เลย
พี่หนุ่มหมานเลยวันนี้ ใช้ได้เลย เหมือนกัน
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
เอาลงเลยพี่เอาลงรูนี่เลย
ปลาอะไรอ่ะ
โอเคปล่อยเลยเพื่อน
ได้ปลาอะไรหนุ่ม
หนุ่มไหม
ก็อินทรีมึงเดิมแหละ
เนื้ออย่างเงี้ยโอเคเนื้อหวาน
ไม่ลงอินทรีเลย เฮ้ยมึงทำซาซิมิกินเนี่ย
ทำไม่ได้มันตัวเล็กเกินติดกลาง
นี่มัน มีตัวใหญ่อยู่เนี่ย
เราจะทำอาหารเที่ยงกันนะครับ ทำอะไรนะ
เขาจะกินปลาดิบครับ
ปลาดิบซาซิมิฮะ
ปลาทิพย์ เป็นปลาที่ได้วันนี้นะครับ
เราจะกินนั่นสด
เป็นปลาสมิ โอ้โห
ไปเกี่ยว
มีไข่ด้วย
ปลาเบ็ดตก
เรามีถุงมีอะไรใส่ขยะไหม
โยนลงน้ำเลยไม่ต้อง
ลงน้ำ
อ๋อ
ปลา
โยนลงน้ำกินหมด
นี่ครับ ต้องอย่างนี้ครับ อุ้ยมาแล้วโอ้โห และช่วงนี้ก็ไตก็ มือโอ้โหฉมังจริงๆครับหมานๆนะครับ มานี่ก็เอาละเราได้พ่อครัวจากปทุมธานีนะครับ ของอะไรนะ
ของหกครับผม
ของหก ชื่อเจ้าของร้านลูกชิ้น
ปลาชัยหงส์ครับ
ปลาเลยนะ
ชัยหงส์
ปลาชัยหงส์
ครับผม
เดี๋ยวยังไงก็ลองไปชิมกันดูนะครับปลาชัยหงส์อันนี้ไม่มีขายตามร้านทั่วไป
ไม่มีครับทำส่งอย่างเดียวครับ
เอาทำส่งอย่างเดียวอ๋อ นี่ครับเจ้าของลูกชิ้นปลาชัยหงส์ครับ ให้เกียรติใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
หนีเมียมาเที่ยว
ใช่เหรอ เป็นเชฟเราวันนี้นะครับ
เอาละเนี่ย
เอาอีกแล้วเอา คุณหนุ่มก็โดนอีกแล้วครับเอาอะไรเนี่ยโอ้โหตะกัว
ปลาจริงๆนะแต่มันหลุด
เอาโอ้โหน่ากินมากครับ ดูเนื้อปลาครับ ไม่ธรรมดา เนื้อท่าทางจะหวานนะเนี่ย
อร่อยอยู่แล้ว
ต้องอย่างนี้ครับ เราจะกินกันสดๆครับ
แล่เขาเลยแล่ไปครึ่งก่อนกันคนอยากกินเดี๋ยวเราให้เขาครึ่งกัน
เราไม่มีจานเนาะ
ไม่มีจาน
ซื้อมาอยู่
เนี่ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
จะเก็บเนี่ย
นี่ครบหมดเลยนะครับ ชุดอาหารเราวันนี้ ครับไต่ได้เมื่อสักครู่ครับ
ปลามันตัวเล็กไปหน่อย
เป็นไรนะเนื้อหวานแน่นอนสดๆอย่างเงี้ยโอ้โห นี่เชฟแน่นอนครับไล่กระดูกครับนี่วิธีการไล่กระดูก
เฮ้ยตรงนี้มัน
ฮะอะไรพี่นพ
ไม่รู้ว่าปลาตัวเนี้ยมันว่ายมาข้างบนเมื่อกี้
เฮ้ยโดนหรือยัง
ไม่ใช่เขามีตัวใหญ่อยู่ไง
อ๋อ
มันวิ่งว่ายเข้ามา
อ๋อ
มีแหนบไหม
ไม่มีไม่มีแหนบเลยพี่
ชิม
เอาครีมได้ไหมล่ะ
ล้างน้ำได้
เนี่ยครีมตัวนั้นก็ได้ครีม
เฮ้ยหลุดเลย
ไม่เป็นไรไม่ต้อง
เดี๋ยวเอาซอสแม็กกี้เหรอ ซอสญี่ปุ่นมะ
โชยุครับผม
ฮะ
เป็นโชยุนั่นแหละญี่ปุ่นนั่น
วาซาบิ
ครับ
เอาซอสอันนี้ก่อนแม็กกี้ก่อนอ่ะ
แม็กกี้ไม่เอาครับแม็กกี้
อ๋อไม่เข้าก่อนแล้วไม่มีซอสนะ มีแต่นี่วาซาบิ
นี่หอนไง
อันนี้
วาซาบิอย่างเดียวพี่
วาซาบิ ก็ต้องใช้ซอสเนี่ย
ก็เอาตามมี
เอาตามมีนะ
มีอะไรเราก็ใส่นั้น เอาคนอยากกินนะมา
อืม
เอาเลยใส่เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรมาด้วย
เอาเพื่อแกะ
นะ
แล้วก็เอานี่ลง แล้วก็วาซาบิเราจับกล้องมัน ขยับอ่ะ
เอาลงเลยเหรอ
อ่ะลงเลยลงเลย
เฮ้ยเราข้างๆข้างๆจริงๆมันต้องเป็นโชยุมัน
อืม
เอาอย่างที่
ไม่มี แล้วก็เอาวาซาบิวางตรง
อ่ะนี่วาซาบิ
อันนี้
เอาเทลง
เขียงไม่มีเขียงมั้ง
เอาไว้เกี่ยวตกปลาบ้างก็ได้นะ
กินดีนะผมว่านะ
ไม่รู้จะทำให้ฉีกมานิดนึงก็ไม่นะเอาเลย
นี่
เอาลงตรงนี้เลยนะ
เอามันตรงนี้แหละ
ห่อหนึ่งนะ
เอาเลยเนี่ยดีอร่อยกว่าในร้านอีกชิมเลยอะ
จริงเหรอ
ลองดูหน่อยนะ
ในร้านเขาไม่ได้มีปลาสดอย่างนี้เราลงมากินในทะเลเลยนะ
เออ
อะไรสดเท่านี้ ไม่มีคาวอ่ะ
ได้อ่ะ อร่อยหวาน
เอาไหมเด้กินชิมไหม
อุ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
เอา
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
ไม่มีคาวอ่ะ ยังไงก็อร่อยอยู่แล้ว
ไอ้มีตะเกียบนี้ตะเกียบอยู่
เฮ้ยลืมไม่เป็นไรเอาดีก่อนกัน อืม
คาวไหม
โอ้อร่อยมากเลยไต่
คาว
ไม่คาวครับ
ไม่คาวหรอกปลาเนี่ย
หวาน
ไปบอกไม่คาว
ปลาสองตัวแล้วไต่อ่ะ ขนาดนั่งกินอยู่เนี่ย
โอ้ยไต มานมากเลย
เหลือครึ่งตัว เฮ้ยคนจะกินมากินดิเฮ้ย
พี่หนุ่มมาก่อน
พี่หนุ่มทำอะไรพี่หนุ่ม
ปลาตัวใหญ่มัน
โอ้เห็นปลาตัวใหญ่ก็จะเอาให้ได้
กินเบ็ดขาดด้วยเมื่อกี้
น่าจะเป็นตัวใหญ่จริงนะ
เออให้มันได้ใหญ่ๆบ้างสักตัวนะ
เอาพี่เอา พี่หนุ่มไปกินก่อนเลย
เอายัง
เฮ้ย
เฮ้ยกินด้วย
โอ้ย
หลุด
เอานี่เกี่ยวไปนี่หนุ่มกินแน่เนี่ย
มาสิมาสิ เดี๋ยวบ่าวเคนจะชิมให้ดูนะครับ จะอร่อยเหมือนบ่าวเพชรบอกหรือเปล่า
เนื้อโอเคมากเลยนะ
นี่เนาะ
อืม
เนื้อใสๆเนาะ
อืม
ขาวมากเลยอะขาวใสมากเลยอะ
อร่อยอร่อยจริงอร่อย
จิ้มกับวาซาบิ
มีตัวใหญ่อย่างนี้ตัว
จะเอาให้ได้ตัวใหญ่เว้ย
เอาพี่หนุ่มมา
ความพยายามที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
เออ
ตัวใหญ่ใช่ไหม วาซาบิจีรอเลยเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวนึง
เอาเลย
อ่ะนี่เกี่ยวตกปลา
ใช่ไหม
ไม่ลงมา
โอเคปะ โอเคไหมขึ้นจมูกแป๊บแป๊บ
ขึ้นเลยพี่ อ่ะพี่เนี่ยตะเกียบพี่
ระวัง
เอา
ตะเกียบแล้ว
ก้างนะ
ตะเกียบอ่ะ
มันจะได้เหมาะกับ <laughs> บรรยากาศ
ระวังก้างนะเว้ย
เอาพี่หนุ่มชิมหน่อย
เอาก้างออกไม่หมด
โอ้โหนี่น่าจะ ขึ้นจมูกปี๊ดเลยเนี่ย
ใช่ขึ้นแล้วเมื่อกี้เนี้ย
ไงหวานดีไหมอร่อยไหม
ได้นะโอเคอยู่
ยังไงพี่หนุ่ม
รส
ยอดดีไหม
ไม่มีคาวเลยครับหวานอร่อย
ปลาเล็กว่ะ
ขึ้นจมูกจี๊ด
เดี๋ยวปลา
ปลาอะไรวะนี่ที่วนอยู่เนี่ย ตัวเล็ก
อ่ะไปอย่าไปเลย
ปึ๊บปึ๊บอาหารปลา
โอ้เอา
เออได้อยู่ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่ปลานี้เอาทอดกรอบ
เอาใช่ไหมข้าวกรอบ
ปลานี่เอาทำเหยื่อดิปลาเหยื่อ
ไม่เกี่ยวเลย
เอาเสียบเลยชิมดูหน่อย
ผมชิมดูแล้วครับ
พี่หนุ่มอันนี้เก็บสิพี่ เนี่ยพี่เก็บเข้าให้มันเรียบร้อยพี่อย่าวางเกะกะพี่
ได้เลย
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวมา
โอเคเนาะ อร่อย
วางตะเกียบไม่ลงเลยตอนเนี้ย
ทำใหม่ไหมไม่มีแล้ว
ไม่ต้องพี่เอาตัวนี้เนี่ย
<laughs> เอาเลยพี่ต่อ
ตัวไหน
นี่
ตาบิกินี่นะ
เจ้าว่ะ
สรุปตัวนี้ไม่เอาแล้ว
เนื้อปลามันได้เลยอ่ะ
โอเคเลยอ่ะ
เนื้อมันหวานมากว่ะโอเคมาก ความสดได้อะ
สดสดจากทะเลไม่มีสด ไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ
อ๋อที่มึงเอากูมามึงจะเพื่อสิ่งนี้ใช่ไหมเนี่ย
แน่นอน
ถ้าปลาพวกนี้นะเวลาทำนะเขาจะไม่ให้โดนน้ำเลยนะ
อืม
มันจะขาวเลย
ถ้าล้างก็ล้างน้ำทะเลแต่ทะเลน้ำนี่ล้างไม่ได้
อุ้ย
ไม่สะอาดเนาะ
ใช่
เฮ้ยนะ
ต้องไปทะเลน้ำลึก
โอ้ย สองตัวเลย
โอ้โห
โอ้
ขนาดนั่งกินไอ้นี่อยู่นะ
เฮ้ย
<laughs> บ่าวเพชรได้อินซีแวนมา2ตัวเลยซาบิกินะครับเหยื่อซาบิกิ
เอาจับให้กด
ขาดโอ้โห
โอ้ยมันขาดมันหลุดแล้ว โอ้ยกลัวมือว่ะ เอาแล้วโยนลงพื้นก่อน
อุ้ย ได้สองตัวเลยมันมาเป็นฝูงอ่ะเตรียมเลย
เออ
อะไรวะเวลาเราใช้ซาบิกิไม่กิน
เรากินวาซาบิดีกว่า
เออเรามากินวาซาบิดีกว่า
ได้เลยเว้ย
เฮ้ยเอาอีกก็ โอ้ย
ถ้าตัวใหญ่ๆมันจะอร่อยกว่านี้
มีป่ะ อะไรครับบ่าวเพชรหมาเลยแป๊บเดียวโอ้โหเป็นแถวเลย
โอ้ อะไรเนี่ย เออ
เอาเข้าไปเดี๋ยวจะไปเปิดรัง
ฮะ ใช่ใช่ใช่
เยียบเลย
เนี่ย
เดี๋ยวปลาเข้าถังก่อนดีกว่า
หนุ่มมึงกินแค่นั้นเหรอหนุ่ม
เอาเล็กก็เก็บ
ไหนนึกว่าตัวใหญ่
เดี๋ยวจิกมืออยู่
ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงแล้วนะครับ พวกเราก็ได้ปลาเยอะพอสมควรนะครับโดยเฉพาะอินทรีแวน น่าจะประมาณ 20-30 ตัวน่าจะได้อยู่นะครับ
เอ้ยเจ้าดินสิ
เนี่ยขนาดนั่งแป๊บเดียวเนี่ยบ่าวเพชรเอาอีกละ
ซาบิกิ ทิ้งลงปั๊บมันก็กินทันที ว่าจะ
นู่นตัวอยู่ฝั่งนู้นตัวนึง
เก็บปลาหน่อย
เออใช่ใช่แป๊บนึงนะพี่นะ
อินซีแวนครับซาบิกิเนี่ยหมานจริงๆ
โอ้โหเดี๋ยวผมลงปลดเองมั่ง เอาแล้ว
เอาละ
เอาแล้ว เราไม่เฉยๆก็อุ้ย
โอ้ยมันตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ป่ะเฮ้ยขึ้นเลย สองตัวสามตัว
สอง โอ
เฮ้ยโอ้
โอ้ ยระวังระวัง
้
ระวังระวัง
โทษครับ
อะไรครับไปเลยไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเกี่ยวหลังเกี่ยวหลังหน่อย
เดี๋ยว
เบ็ดเกี่ยว
เดี๋ยว โอ้ยสามตัวเลยไม่ถ่ายวีโอให้ตรงนี้
ไม่ทัน
เอา ละ โดนอีกแล้วครับท่าน โดนอีกแล้วครับท่าน
โอ้เก็บมาที่สองตัวสามตัว
โอ้โห
โอ้เขียว
โทษ
พี่เอาลงพื้นเลย พี่เอาลงพื้นอย่างนี้เลย
โอเคโอเค
แล้วก็ผ้าคลุก
เหี้ยหมวก
หัวมาใส่มึงเดี๋ยว
แดดร้อนหมดแล้วเดี๋ยวเมียกูจำไม่ได้
เมียไม่เท่าไหร่นะแต่กิ๊กเนี่ย เฮ้ย โอ้พี่ห่ออีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
แม่งหวานนะ
เฮ้ยเก็บลงไปดูแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวางวาง
มาได้ตัวแล้ว
หืม
ไม่แล้วมากองไว้เดี๋ยวจัดการ
อ้าวพี่ก็ได้เหรอ
นี่ไง เนี่ย
เฮ้ยพี่รวยก็ได้เหรอ
ฮะ
นี่ไง
เหรอ
เออ
โอ
เก็บ
้ย
ฝีมือพี่หนุ่มนะครับเนี่ยดึงขึ้นมา3ตัวเลยคิดดู ยอดเลยหมานมากเลยพี่หนุ่มวันนี้
โอ้โหนี่ซาบิกิตัวยอดนะฮะ
ไม่มีใครแล้วไม่มีใครแล้ว
เออไม่มีใครแล้ว บ่ายจะบ่ายสองแล้ว
หรือเปล่า
ตัวเป็นตัวเล็กอ่ะพ่อแม่ดึงอยู่
เออโอ้ยตัวใหญ่เลยอะ
โอ้ย
เอ้ยว่ะเฮ้ย โอเคนะ
ผมก็ต้องเชื่อศรัทธาพี่หนุ่มแล้วเนี่ย
ต้องจองศรัทธา
เพิ่งตกมาอยู่ตั้งแต่มา
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
ไปพี่หนุ่มมา
ตัวใหญ่เลย
เอาแล้วโอ้โห้
โอ ยตัว
เฮ้ยอย่าให้ตกนะ
ก็ ปลาเล็กเฮ้ยก็ปลาสากของปลาเดิม เทนะโอ้ยสุดยอดสุดยอดยอดโอ้
โอ้โห ตัวใหญ่เลยครับ
นี่แต่ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลย
ย
อือหือ
<laughs> จะได้
โอ้ย เบา
เมื่อกี้แป๊บเดียวกินแป๊บเดียวกินนะ
หย่อนไปสัก ถึงพื้นนะฮะแล้วก็ยกมาสักฟุตหนึ่ง นะฮะแล้วก็นะฮะ แล้วก็ ขยับนิดๆหน่อยๆนะฮะ
ยกขึ้นยกลงใช่ไหมพี่หนุ่ม
คือของเอาไว้ติดแล้วครับ
เห็นไหมโอ้โหใช้เวลาแป๊บเดียวเองครับ
โอ้โห
เกินไปว่ะ
โอ้ยสองตัวหลุดไปตัวหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยอินทรีหลุดพี่หนุ่ม
โอ้ โอ้ไม่ใช่ตีหลุดไป ไม่เป็นไรเอาปลานี้ปลาเล็ก
เนี่ย
อืมอืมสอง
โอ้ยสามตัวสี่ตัวนะครับเนี่ยปลาเต็มเลย
แกลงไปหมดแล้ว
เอาพี่หนุ่ม
โอ้โหมันก็ย้อนปุ๊บติดปั๊บ
อินทรี สี่ตัวห้าตัวเลยอ่ะโยนมา โอ้ซาบิกินี้สุดยอดเลยเนาะ ก็ปลาก็กินเรื่อยๆครับช่วงนี้กินดีมากเลยนะครับ
ปลาดินดีมาก
บ่าวเพชรเปิดนี่ให้หน่อยบ่าวเพชร
เดี๋ยวท้องจุก
เอาเหรอเป็นไรกินน้ำเย็นเหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้บิดไง
เอาเหรอ
ไส้บิดตาม
นี่นะฮะผลงานน่าจะ อินทรีแวนนะราวๆ40-50 ตัวได้ไหมบ่าวเพชร
ได้ถึงนะ
โอ้เกิน นะ เกิน
บ่าย 2:30นะครับ
ขายเอาอีกแล้วเหรอ
วันนี้ปลากำลังกินดีมากเลย ไต่นี่หมานมากนะครับไต่ต้องครับไต่ต้อง สุดยอดเลยครับปลาที่เราได้นะครับก็จะเป็นพวกอินทรีแวนนะครับอินทรีตัวเล็กนะครับตัวไม่ใหญ่
อินซีแวน
กินดีมากครับช่วงบ่ายๆแต่ก็จะมีลมหน่อยเนาะนี่
ลมเย็นสบายฮะหน้าหนาวเข้ามา
ลุยต่อครับลุยต่อพี่หนุ่มก็หมานวันนี้ ได้ประมาณ20ตัวได้แล้วมั้งพี่หนุ่มวันนี้คนเดียว
น่าจะ60-70นะ
โอ้โห ติดแล้วติดแล้วเนี่ย
เอาปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรยก
เดี๋ยวนะแป๊บนึงตั้งเรือกัน
เอา ยก บ่าวเคนนะครับ
อินทรี
โอ
โอ้
ยตัวก็ จงศรัทธาครับจงศรัทธา
อินซีแวนอินซีแวนอินซีแวน
ลงสัตว์
คิดถึงคำพูดพี่ประจำเลย
เอาเข้าเอาเข้าเอาเข้า
ต้องเลย ขอโทษครับ
คิดถึงพี่วิทย์จังเลย
ถ้ามาอีกชวนมาตกที่นี่สักวัน ครับ แถวลาดพร้าว
ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ
โอ้ยเงียบเนาะ
4 โมงเย็นแล้วนะครับสักพักหนึ่งเราก็จะกลับเข้าฝั่งแล้วนะครับรู้สึกว่าช่วงเย็นๆนี้ปลาก็เงียบๆเนาะ ก็เงียบๆอยู่
ลมมาด้วย
แต่ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนี่รู้สึกจะกินดีมากเลยนะครับดึงปลาแทบไม่ทันเลยนะครับมีขาดมีหลุดบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะถามไต่ดูว่ามันเป็นยังไงบรรยากาศวันนี้กับสภาพอากาศแล้วก็ปลาเยอะครับไต่วันนี้
ดีน้ำถ้าน้ำเดินดีก็ดี น้ำเดินน้ำเช้าแล้วก็น้ำขึ้นหัวน้ำขึ้นตอนเย็นจะดี
อ๋อ ครับ ครับ
อันนี้จังหวะหัวน้ำขึ้นลมมาแล้วปลาไม่ค่อยสวย
ครับ ฝากติดต่อเบอร์ไต่เนาะไต่ตองเนาะไต่รบกวนบอกเบอร์หน่อยครับ
0972950077ครับ
โอเคนะครับนี่คือเรือของไต่ตองนะครับผลงานของเราก็ถือว่าเป็นที่พอใจนะครับ
โอ้เยอะมากฮะ
ปลาอินทรีแวนนะครับเยอะมากครับน่าจะ
50-60ได้มั้งน่าจะได้
นะ 60 50 60 ตัวได้
50-60 ตัวได้
น่าจะได้
เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งไปนับดูอีกทีหนึ่งเนาะ
นับอีกที
เดี๋ยวเราจะนับให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว ครับ
อย่าลืมนะครับผมโอเคมากเลยวันนี้แล้วก็ใครสนใจที่จะมาสปีดโบ๊ทของไต่ตองนะครับผมก็ติดต่อได้เลยตามช่องทางที่ให้เบอร์ไว้เมื่อสักครู่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไว้ข้างล่างอีกครับผม
โอเค
ไปเลย
พี่หนุ่มเป็นไงบ้างพี่หนุ่ม
โอ้โหสุดยอดมากเลยวันนี้แทบไม่ทันแล้วฮะ ตั้งแต่ตกมาเนี่ยที่นี่หมาที่สุดแล้วฮะ
ใช่ไหม
ครับ
บ่ายๆก็มีลมหน่อยเนาะ โอเคนะครับใกล้จะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเนาะอีกนิดนึง ครับผม
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
ตอนนี้เรามาถึงฝั่งแล้วนะครับไต่กำลังเก็บปลา ใส่ตะกร้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปนับดูนะครับว่าได้กี่ตัว เห็นไต่บอกคร่าวๆนะประมาณ100ตัว ไม่รู้จริงหรือเปล่า อินทรีล้วนๆเลยนะครับ ไปเลยบ่าวเพชรปลาเกือบเต็มเข่งนะครับ ได้ปลาอินทรีเกือบเต็มเข่งเลยนะครับวันนี้ สุดยอดเลย
เรานับว่ากี่ตัวนะ
เดี๋ยวเราจะนับกัน
ว้าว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 
เดี๋ยวเรานับกันเนาะ
อ่ะเดี๋ยวจะนับใส่
นี่เลย เรียงเลยเรียงตัวใช่ไหม โอ้
ไม่ทำอะไรกิน
ผมว่าจะทำอะไรกันเนี่ย
ไม่ได้จริงๆทอดอร่อย
โอ้
ทอดนะ
อร่อย
ข้าวต้มยำพวก
ได้หมด
ขึ้นปลา
ทั้งหมดเท่าไหร่นะ100
117 ตัว
กระจายเลย
ครับนี่คือผลงานของเราวันนี้นะครับ ทั้งหมด 117 ตัวนะครับ เป็นปลาอินทรีแวนนะครับอันนี้คือปลา สีขนเนาะ
มีปลาหลากหลาย
ก็ปลาหลากหลายนะครับ100 กว่าตัว ยอดเลยโอเคไหมบ่าวเพชร
โอเคโอเค
โอเคไหมพี่นม
ที่สุดเลย
โอเคครับ
ประทับใจที่สุดวันนี้
ไต่
โอเคแล้วเราเก็บปลา
โอเค
รวมเลยรวมเลย ปลา
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky.